แต่ถ้าย้อนดูนะครับวาทกรรมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการใช้กฎหมายมาเป็นตัวห้ำหั่นกันเนี่ยนะครับ
อืม
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะ
ห้าสิบเอ็ดนู่นน่ะ
นะครับ นะตอนนั้นใช้คำว่าตุลาการภิวัฒน์นะ
ตุลาการภิวัฒน์ในสมัยนั้นคือใช้ตุลาการมาแก้ปัญหา
ครับ อืม
ที่เป็นเขาเรียกความขัดแย้งของบ้านเมืองครับ
ครับเขาใช้ว่าใช้ตุลาการเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับได้วินิจฉัยให้ยุบพรรคไทยรักไทยและอีกสามพรรคเล็กตอนนั้นเกิดบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจำได้ไหม
อืม กรณีจ้างพรรคเล็ก
ครับ
ลงรับสมัครเลือกตั้งครับ
อืม
กลไกว่าด้วยเรื่องอำนาจทางการเมืองกับกลไกกระบวนการยุติธรรมมันเดินไปด้วยกันไม่ได้สุดท้ายการเมืองที่มันต่อสู้กันอย่างรุนแรงต้องมีคนกลางมาตัดสิน
และ
นั่นคือตุลาภิวัฒน์ครับ
นั่นนั่นนั่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม
และก็ไปจัดการอดีตหัวหน้าพรรคพลังประชาชนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคือคุณสมัครสุนทรเวชนะครับพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
ด้วยเรื่องของการบอกว่าไปทำกับข้าวในรายการชิมไปบ่นไป
และมีรายได้ที่เกิดขึ้นจากการทำรายการครับนายกรัฐมนตรีเขาห้ามไปเป็นลูกจ้างอื่นๆอื่นใดนอกเหนือจากเป็นลูกจ้างของประชาชนครับ
และจัดการกับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อมาจากพรรคพลังประชาชนด้วยข้อจัดการที่ว่ายุบพรรคพลังประชาชน
อืม นี่คือตุลาการที่เข้ามาแก้กลไกความขัดแย้งของสังคมครับ
แต่ต้องบอกว่านะเขาไปพิสูจน์ว่าพรรคพลังประชาชนเนี่ยมีกรรมการบริหารพรรคเนี่ยทุจริตการเลือกตั้ง
อืม นี่คือการตัดสินใจโดยศาลครับจึงเรียกว่าตุลาภิวัฒน์ครับ
ตุลาการภิวัฒน์นะปี
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเขาใช้ คำวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะนะหลังจากผู้ชุมนุมกปปสปิดหน่วยเลือกตั้งหลายจุด
ปิดหน่วยเลือกตั้งเหตุตอนนั้นเพราะอะไรเพราะมีคุณหญิงบางท่านหันหน้าหัน
ครับ เอาไม่ใช่ปีปี
เออ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ใช่
แต่นี่
ที่ที่หัน
ปิดปิดหน่วยเลือกตั้ง
หันหันหลัง
เออ
หันหลังให้หน่วยคูหาและเห็นกาเนี่ยคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ปีสองพัน อ่าอันนั้นคือเป็นโมฆะ
นะครับ แต่ที่
อืม
ต้องยกเลิกนะการเลือกตั้งหรือชี้เป็นโมฆะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากกปปสไปปิดจุดเลือกตั้งทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นวันเดียว
อ่า ครับ
เพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าการเลือกตั้งต้องเลือกตั้งในวันเดียว
อืม
นะวันเดียวกันนะครับ และอีกอันหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยหลังจากคุณถวิลเปลี่ยนศรีอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติไปฟ้องศาลปกครอง
ว่า
ว่าการย้ายนั้นไม่เป็นธรรม
อ่าใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมและสุดท้าย
นะครับ
คุณยิ่งลักษณ์ต้องพ้นตำแหน่งรักษาการนายก
อันนี้ศาลปกครองนะ
อ่าศาลปกครอง
นะครับ
อันนั้นคือปีห้าเจ็ดครับ
แล้วปี สองพันห้ หกสิบสองคือการยุบพรรคไทยรักษาชาตินะครับด้วยข้อหาอย่างที่เราว่ากันนะครับอ่า
ครับ อืม ขัดกับจารีตธรรมเนียมประเพณีครับ
แล้วก็ เช่นเดียวกันปีเดียวกัน
อืม
ก็ให้คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับพ้นจากสภาพสส
เหตุเพราะว่าไปถือหุ้นในวีลักมีเดียก็คือถือหุ้นสื่อนี่แหละแต่ใช้คำตัดสินของศาลมาตัดสินจึงเรียกว่าตุลาการภิวัฒน์ครับ
นะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยุบพรรคอนาคตใหม่
อืม อันนี้ยุบพรรคอนาคตใหม่ในปีหกสามครับ
ครับ
และต่อมาคือพิจารณาเรื่องกรณีของพลเอกประยุทธ์ในการพักบ้านหลวงครับ
บ้านหลวง ไม่พ้น
มาไม่พ้นจาก
อ่ะ
ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
ก็ยังอนุมัติหรือการต่ออายุให้พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ครบแปดปีเป็นนายกขาดตอน
ครับ อ่า นายกขาดตอนจากวันที่ใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบครับ
ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
จะใช้นิติสงครามหรือตุลาการภิวัฒน์อีกไหมกรณีหุ้นสื่อ ไอ ที วี
นี่คือการใช้อำนาจของ นิติศาสตร์มาแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในสังคมที่เกิดขึ้น
ครับ
ประเทศไทยมีร่องรอยประวัติศาสตร์ให้ศึกษาว่าด้วยเรื่องการเมืองกับการใช้กฎหมายมาแก้ปัญหา
แต่
หากว่าเดินหน้าไปแล้ว ไม่สามารถที่จะประสานรอมชอมในสังคมให้เกิดขึ้นได้
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนพรรคก้าวไกลได้เฮ
อืม คือ
ได้เฮเนื่องจากว่ากกตยกคำร้องยุบพรรคก้าวไกลสี่คำร้อง
อืม
คำร้องอะไรบ้างครับพี่โอ
อันนี้เรื่องแรกกล่าวหาว่าปฏิพัฒน์สันติพาดาและกรรมการบริหารไปหาเสียงไปพูดกล่าวร้ายในการปราศัยที่พิษณุโลกเมื่อวันที่ห้า
อ่า อืม ครับ
มีนาคมครับ
กล่าวร้ายโครงการพระราชดำริ
อ่า
พาดพิงสถาบันนะ
ครับ
นะครับอันนี้ยก
อันนั้น ยก
ร้องอันที่สองร้องพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะยกเลิกม หนึ่งสอง
ยก
ยกนะครับอันที่สามเรื่องคุณอมรรัตน์ไปโพสต์ข้อความ
ต่อมา คุณอมรรัตน์โพสต์
เฟซบุ๊ก จุดยืนของตัวเองและพรรคก้าวไกลเรื่องม หนึ่งสอง
ยกครับ
อันที่สี่กล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลนะครับยินยอมให้นายธนาธรและพันนิกา
อืม เป็นผู้นำในการหาเสียงเป็นผู้ช่วยในการหาเสียงว่างั้นเถอะและขึ้นเวทีดีเบตเข้ากับพรรคการเมือง
เป็นตัวแทน ครับ
ใน
ว่า
ฐานะตัวแทนพรรคครับ
ถูก ถูกครอบงำไหมนะครับ
กกตยกคำร้องไปชุดหนึ่งสี่
ยกคำร้อง นะครับ
และก้าวไกลรอดอีกครั้งหนึ่งกกตไม่รับคำร้องสามคำร้อง
ไม่รับคำร้องของ นักคำร้องสามคำร้องเกี่ยวกับหุ้น ไอ ที วี
อืม
นะครับแต่เรื่องนี้มีประเด็นพี่โอการไม่รับคำร้องตอนแรกนึกว่าจะรอด
ครับ อ่า
ไม่ใช่เพราะกกตบอกว่าถึงไม่รับคำร้องที่คุณเลืองไกรที่ใครต่อใครไปยื่นสามคำร้องเพราะมันพ้นระยะเวลาที่การยื่น
ครับ อ่า ผลระยะเวลาในการเลือกตามพรบประกอบการเลือกตั้งประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ ครับ
มันเป็นว่าด้วยเรื่องระยะเวลาแต่ไม่ได้ความว่าการถือหุ้นนั้น
แต่
มันจะไม่ขัด
แต่กกตบอกให้สอบเพิ่ม
อื
ปมเรื่องบอกว่ามาตราหนึ่งห้าหนึ่งตามพรบพรรคการเมืองว่าด้วยการเลือกตั้ง
ทำไม ทำไมมันหนึ่ง
ว่าด้วยการยื่นคุณสมบัติอันเป็นเท็จทั้งที่รู้อยู่
ทำไมมันหนึ่งห้าหนึ่งมันเหมือนกับจำนวนสสเลย
เท่ากันเลยนะ
เท่ากันเลยครับ
นะเขาบอกว่าเนี่ยแหละที่บอกว่ามาตราหนึ่งห้าหนึ่งคือกกตมีคำสั่งเป็นกรณี ความปรากฏ
กรณีความปรากฏกรณีความปรากฏคือเรื่องราวปรากฏจริงรู้แล้วว่าพิธาเนี่ยนะครับมีการถือหุ้นมีลักษณะต้องห้ามในการเข้าเป็นสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเออเป็นสสและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเข้าข่ายรู้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนรับสมัครว่าตัวเองถือหุ้นอยู่และขัดต่อมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง
ฮะ รู้แล้ว ครับ อืม ครับ ฮะ แล้วโทษหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนะครับคือต้องปรับตั้งแต่
อืม
สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
อ่า
และให้ศาลเนี่ยสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี
อุ้ย
แรงนะ
แรงนะเนี่ย
ครับ
โอ
เหมือนตอน้แรกเหมือนจะดีใจแต่พอไปอ่านลึกเนี่ยโอ้โห
นี่
คุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตซึ่งเหมือนจะอยู่ข้างนู้นบอกว่าหนักกว่าเดิม
อ่า แปลว่าหนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิม
คุณสมชัยบอกว่าเหตุผลที่มันหนักกว่าเดิมเพราะ
อ่ะ
การไม่รับคำร้องสามสามข้อ
ครับ
ในเรื่องคุณสมบัติที่ร้องเพราะระยะเวลามันขัดกับกฎหมาย
ครับ
แต่การรับในกรณีของกกตที่รับมาทำคดีเองและสั่งฟ้องเองโดยมีมติการสอบสวนเพิ่มนั่นแหละ
ครับ
แปลว่ากกตรับเป็นเจ้าภาพ
รับเป็นเจ้าภาพแล้วตอนนี้ไม่ต้องมีใครยื่นอีกกกตต้องสอบและก็ส่งเรื่องนี้ว่าจะตัดสินยังไงและเพิกถอนสิทธิเลือกหรือไม่
อืม ครับ อ่า ครับ กกตจะต้องแจ้งความดำเนินคดีผ่านทางตำรวจและเวลาสั่งฟ้องต้องสั่งฟ้องตามกระบวนการกฎหมายอาญานั่นก็คือส่งไปที่อัยการและไปศาลอาญา
ครับ อ่า แต่
โดยไม่พึ่งศาลรัฐธรรมนูญ
อ่า